بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي يتولى الصالحين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما مزيدا أما بعد اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا اللهم آت نفوسنا تقواها زكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ก็อัลฮัมดุลิลละห์วันนี้มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งในโปรแกรมอบรมผู้ปกครองและเด็กกำพร้าในตอนที่ 88 ด้วยการหยิบยกหนังสือตำราที่มีชื่อว่าอิตฮาฟุนกิรอมบิชัรฮิกิตาบินญามิอฟินอัคลากวัลอาดาบมินบุลูกิลมารอม เป็นหนังสือตำราที่รวบรวมหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ที่เกี่ยวข้องกับจรรยามารยาทโดยอ้างอิงหะดีษที่ท่านอิหม่ามอิบนุฮะญัรอัลอัสกอลานีท่านได้รวบรวมในหนังสือตำราของท่านที่มีชื่อว่าบุลูกุลมารอม เป็นหนังสือตำราที่รวบรวมสาระต่างๆมากมายวันนี้เราจะมาหยิบยก หนังสือตำราของท่านเชคซอเลห์บินฟาวซานบินอับดุลลาห์อัลฟาวซานฮะฟิซะฮุลลอฮ์ท่านได้อธิบายในหะดีษวันนี้เราจะมาพูดถึงในหัวข้อเรื่องนั่นก็คือความประเสริฐ ของการปกป้องเกียรติยศของมุสลิม ในหัวข้อหนังสือตำราเล่มนี้ได้ เขียนไว้ว่าฟัดลุซซับบิอันอิรดินมุสลิม ความประเสริฐของการปกป้องเกียรติยศของมุสลิม ในหะดีษในลำดับที่10รายงานจากท่านอบีอัดดารดารอฎิยัลลอฮุอันฮุ อันินนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกอลาท่านอบีดารดาได้รายงานและอ้างอิงคำพูดของท่านนบีที่ว่า มันรดดาอันอิรดีอะคีฮิบิลฆอยบ รดดัลลอฮุอันวะจฮิฮินนารเยามัลกิยามะฮ์ อัครอญะฮูอัตติรมิซีวะฮัสซะนะฮ์ หะดีษบทนี้เป็นหะดีษ ที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าผู้ใดที่ปกป้องเกียรติยศพี่น้องของเขาในที่ลับ หมายถึง เขาปกป้องพี่น้องของเขา ในขณะที่พี่น้องของเขาไม่ได้อยู่ด้วย รดดัลลอฮุอันวะจฮิฮินนารเยามัลกิยามะฮ์ อัลลอฮ์ทรงปกป้อง ใบหน้าของเขาให้ออกห่างจากไฟนรกในวันกิยามะห์ หะดีษบทนี้ท่านอิหม่ามอัตติรมิซีได้บันทึกและได้บอกว่า สายรายงานนั้นเป็นสายรายงานที่อยู่ในระดับฮัสซัน และใน คำพูด ของท่านอิหม่ามอะห์มัด มีสายรายงานที่พูดถึงในทำนองเหล่านี้แต่เป็นสายรายงานของท่านอัสมาบินติยาซีด พูดถึงทำนองเดียวกันอยู่ในหนังสือของอิหม่ามอะห์มัดมุสนัดของท่านเล่มที่6หน้าที่461และท่านอัลบานีได้กล่าว ได้ตรวจสอบสายรายงานและท่านได้กล่าวว่าสายรายงานนั้นเป็นสายรายงานที่ถูกต้องอันเนื่องมาจากมีหลักฐานหรือมีสายรายงานอื่นๆมาสนับสนุนอยู่ในหนังสือกอยาตินมุรอม หน้าที่246โดยใช้สำนวนที่ว่ามันซับบะอัลละฮมิอะคีฮิบิลกีบะ บิลฆีบะบิลกีบะกานะฮักกันอะลัลลอฮิอัยยุติกอฮูมินันนาร ใน มุสนัดของอิหม่ามอะห์มัดเนี่ย มีสำนวนที่ว่าใครก็ตาม ที่ปกป้องเลือดเนื้อของพี่น้องของเขา อันเนื่องมาจากว่าพี่น้องของเขาถูกใส่ร้ายพูดถึง ใส่ร้ายหรือพูดลับหลังนั่นเอง กานะฮักกอนอัลลอฮ์เขาจะได้รับสิทธิ์จากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในการที่พระองค์ จะทรงทำให้เขานั้นปลดปล่อยจากไฟนรก ในสายรายงาน แรกบันทึกโดยอิหม่ามติรมิซี รหัสหะดีษ1931และในบันทึกของอิหม่ามมุสลิมอิหม่ามอะห์มัดในมุสนัดของท่านเล่มที่6หน้าที่450และท่านเชคซอเลห์ฟาวซานท่านได้กล่าวหะดีษบทนี้อยู่ในหนังสือของท่านที่มีชื่อว่ามินฮะตุนอัลลามเล่มที่10หน้าที่350ท่านได้กล่าวว่าวะไลซาอินดะติรมิซีวะลาอะห์มัดลัฟซะฮบิลฆอยบ ในสายรายงานที่บันทึกของอิหม่ามติรมิซีและในสายรายงานที่บันทึกของอิหม่ามอะห์มัดไม่มีสำนวนที่ว่าบิลฆอยบ หมายถึงไม่มีหมายถึงสำนวนที่ว่าบิลฆอยบก็คือคำว่าฆอยบก็คือปกป้องพี่น้องของเขาในที่ลับ โดยที่พี่น้องของเขาไม่รู้ เรามาดูความหมายพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านท่านเชคซอและบินฟาวซานท่านได้กล่าวว่า ได้อธิบายคำพูดของท่านนบีที่ว่ามันรอดดาอันอิรดีอาคีฮิบิลฆอยบ ใครก็ตามที่ปกป้องเกียรติยศพี่น้องของเขา ในที่ลับ หรือในขณะที่พี่น้องของเขานั้นไม่ได้อยู่ต่อหน้า เมื่อเวลาเขามายังสถานที่รวมตัวแห่งหนึ่ง และหลังจากนั้นพี่น้องของเขาถูกใส่ร้ายถูกใส่ไคถูกพูดถึง หมายถึง พูดเสียหายหาย พาดพิงถึงบุคคลที่ไม่ได้อยู่ต่อหน้าแต่คนที่ไม่ได้อยู่ต่อหน้านั้นเป็นพี่น้องของเขาที่เป็นมุสลิม ด้วยกับการใส่ร้ายบาปที่เขาเคยกระทำ หรือการลดเครดิตการลดความน่าเชื่อถือ แล้วเขาเนี่ยอยู่ในสถานที่ร่วมตัวกัน ดังนั้นถ้าหากว่าเขาปกป้องพี่น้องของเขา ในการอะไรนินทาว่าร้าย ปกป้องเกียรติยศของพี่น้องของเขาไม่ให้นินทาว่าร้าย หรือปกป้องเลือดเนื้อเกียรติยศของพี่น้องของเขาและเขามองว่าเกียรติยศของพี่น้องของเขาเหมือนกับเกียรติยศของเขา ดังนั้น บุคคลที่ปกป้องเกียรติยศของพี่น้องของเขา และเขา ห้ามปรามบุคคลที่นินทาว่าร้ายพี่น้องของเขา และระงับไม่ให้บุคคลเหล่านั้นปล่อยปละละเลยพูดเสียหายหาย แก่เกียรติยศพี่น้องของเขา และเขาไม่ อ่อนข้อไม่อะไรเขาเรียกว่าคือไม่ยอมจำนน ที่จะฟัง คำนินทาใส่ร้ายพี่น้องของเขา ไม่เงียบ ไม่นิ่งเงียบ ไม่พอใจ หรือเป็นคนที่เมื่อเวลาพี่น้องของเขาเนี่ยถูกนินทาว่าร้าย เขามีสีหน้าที่ไม่พอใจ คุณลักษณะเหล่านี้ ถือเป็นคุณลักษณะ ที่ดี และอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงเตรียมผลบุญให้แก่เขาในหะดีษที่รายงานจากท่านติรมิซีนั่นก็คืออัลลอฮ์ก็จะปกป้อง ใบหน้าของเขาให้ออกห่างจากไฟนรกนั่นเอง ส่วนใครที่ ปล่อยปละละเลย ไม่ปกป้องเกียรติยศของพี่น้องของเขาถือว่าบุคคลเหล่านั้น เป็นบุคคลที่ติดบาปไปด้วย เพราะเนื่องจากว่าเขาได้แชร์ความผิดไม่ได้ห้ามปรามความผิด ทั้งๆที่ตนเองนั้นมีความสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงแก้ไข ปกป้องเกียรติยศของพี่น้องของเขาแต่เขาไม่กระทำเขาก็ติดบาปไปด้วย แต่ถ้าหากว่า เขาได้แชร์ความผิด ยอมรับ กับความผิดเหล่านั้น แล้วก็พอใจต่อการที่มีคนหนึ่งคนใด พูดเสียหายหายกับพี่น้องของเขา เขาพอใจทั้งการกระทำหรือคำพูดของคนเหล่านั้น เท่ากับว่า เขานั้นได้ปล่อยปละละเลยคนที่นินทาว่าร้ายแก่พี่น้องของเขา และเห็นด้วย กับการกระทำเหล่านั้น คุณลักษณะเหล่านี้มันยิ่งทวีความรุนแรง ในการที่เขานั้นแบกรับบาป เหมือนกับคนที่ใส่ร้ายคนที่นินทาว่าร้ายพี่น้องของเขาเกียรติยศของเขา ดังนั้นพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านนี่คือสิ่งที่อันตรายมากเมื่อเวลาเราเห็นพี่น้องของเราเนี่ย โดนใส่ร้ายป้ายสีโดนนินทาลับหลังเราจะต้องปกป้อง เราจะต้องปกป้องเกียรติยศของพี่น้องของเรา เสมือนไฉนที่เรานั้นปกป้องเกียรติยศของตัวของเราเองไม่ให้ผู้อื่นมาละเมิด ใส่ร้ายป้ายสีนินทาลับหลังเหล่านี้เป็นต้น ส่วน คนที่ปกป้อง เกียรติยศพี่น้องของเขา และห้ามปรามไม่ให้บุคคลหนึ่งบุคคลใดนินทาว่าร้ายพี่น้องของเขาในที่ลับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงเตรียมผลบุญให้แก่เขานั่นก็คือพระองค์ทรงปกป้องให้เขานั้นออกห่างจากไฟนรกในวันกิยามะห์ใบหน้าของเขาก็จะออกห่างจากไฟนรก นี่คือความโปรดปรานที่ยิ่งใหญ่ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงเตรียมสำหรับบุคคลที่ปกป้องเกียรติยศของพี่น้องของเขา เพราะเนื่องจากว่าในวันกิยามะห์เนี่ย อัลลอฮ์ก็จะฉายภาพ ให้ไฟนรกนั้นเปิดเผย และได้เห็นกันทุกคน ดังที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่าวะบุริซะตินญะฮีมุลิมัยยะรอ ไฟนรกที่มันร้อนระอุ มันถูกเปิดเผยแก่คนที่จ้องมองมัน อยู่ในซูเราะตุนนาซีอาตโองการที่36หมายถึงยะเรานะฮะ บรรดามนุษย์เนี่ยเขาจะเห็นไฟนรก วะรออัลมุจริมูนันนารอฟะซันนูอันนะฮุมมุวากิอูฮา บรรดาผู้ที่อาธรรม เมื่อเวลาเขาเห็นไฟนรก พวกเขาคิดว่าพวกเขานั้น ไม่รอด ไม่รอด จะต้องอยู่ในสถานที่แห่งนั้น อยู่ในซูเราะตุลกาฟีโองการที่53ดังนั้นพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านไฟนรกนั้นเป็นไฟนรกที่ร้อนระอุ เป็นไฟนรกที่อัปยศ มันเผาไหม้บุคคลที่ฝ่าฝืนต่ออัลลอฮ์บุคคลที่ไม่ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ดังนั้นไม่มีใครที่จะปกป้องตัวของเขาให้รอดพ้นจากไฟนรกได้เว้นแต่ด้วยกับการงานที่ดี การงานที่ดีนั้นมันจะมาปกป้อง เพราะมนุษย์เนี่ยในวันนั้นเนี่ยเขาจะมอง ตนเอง ทั้งด้านขวา ด้านซ้ายของตัวเองว่าตนเองนั้นมีความดีอะไรบ้างที่มานำเสนอให้ตนเองนั้นรอดพ้นจากไฟนรก บางคนมองทั้งขวาทั้งซ้ายดูซิว่าตนเองนั้นมีความดีอะไรบ้าง ฟะลายะรออิลลามากัดดัมบางคนนี่ไม่เห็นอะไรเลยเว้นแต่สิ่งที่ตนเองนั้น ได้เก็บเกี่ยวเอาไว้ในโลกดุนยา บางคนอาจจะมองข้างหน้า ไม่เห็นอะไรเลยเว้นแต่ไฟนรกที่อยู่ต่อหน้า ด้วยเหตุนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านเราจะต้องเตรียมตัว กับจุดยืนเหล่านี้เมื่อเวลาพี่น้องของเราถูกละเมิดสิทธิ ถูกใส่ไคถูกใส่ร้าย ถูกลดเกียรติลดเครดิต ในฐานะที่เรานั้นเป็นมุมินเป็นผู้ศรัทธาเราจะต้องปกป้องเราจะต้องเผื่อใจ จะต้องมีจุดยืนที่เหนียวแน่น จะต้องปกป้องผู้ศรัทธาด้วยกัน อย่าให้ใครมาแซะอย่าให้ใครมาละเมิดเกียรติยศของบรรดามุสลิมีน เราจะต้องปกป้องพวกเขา ให้ออกห่าง จากการถูกใส่ร้ายจากการนินทาว่าร้าย มีหะดีษบทหนึ่งพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน เป็นหะดีษที่บันทึกโดยอิหม่ามอัลบุคอรีรหัสหะดีษ7512และบันทึกของอิหม่ามมุสลิม2348เป็นหะดีษที่ซอฮีฮ์ รายงานจากท่านอาดีบินฮาติม ท่านได้กล่าวว่ากอละรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม มามินกุมอะฮัดุนอิลลาซายุกัลลิมุฮูร็อบบุฮูไลซะบัยนะฮูวะบัยนะฮูตัรจุมาน ไม่มีคนหนึ่งคนใดที่จะรอดพ้นไปได้ เว้นแต่ผู้อภิบาลของเขาจะพูดและสนทนากับเขา โดยที่ไม่มีสิ่งใดจะมาฝางกั้น ไม่มี ใครที่จะมา แปลนั่นเอง ก็คือระหว่างเขากับอัลลอฮ์เนี่ย จะมีการสนทนากันจะมีการพูดคุยกันโดยไม่มีคนแปล ฟะยังซุด ไอมานะมินฮูฟะลายะรออิลลามากัดดัมมินอามัลิฮิ เมื่อนั้น บุคคลที่อัลลอฮ์จะสนทนาด้วยเนี่ยเขาจะพยายามเค้นหา มองไปยังการงานของตัวเองทั้งด้านขวา ปรากฏว่าเขาไม่เห็นอะไรเลยเว้นแต่สิ่งที่ตนเองนั้นได้ประพฤติปฏิบัติในอดีต ฟะยังสุดอัชอามามินฮูฟะลายะรออิลลามากัดดัม และเขาก็มองไปด้านซ้ายของเขา เขาไม่เห็นอะไรเลยเว้นแต่การงานที่เขานั้นได้ประพฤติปฏิบัติในอดีต วะยังซุร บัยนะยะดัยฮิฟะลายะรออิลลันนาร์ตินกออะวะจฮิฮิฟัตตะกุนนารวะลาบิชิกกีตัมรติน ท่านนบีได้กล่าวว่าบุคคลเหล่านั้นเมื่อเวลาสนทนากับอัลลอฮ์เนี่ย เขาจะมองไปยังด้านหน้าของเขา เขาจะไม่เห็นอะไรเลยเว้นแต่ไฟนรกอยู่เบื้องหน้าของเขา มันคอยที่จะ กระทบหน้าของเขาไฟนรก ดังนั้นท่านนบีได้กล่าวว่าฟัตตะกุนนาระ พวกท่านทั้งหลายจงเกรงกลัวไฟนรกเถิด ถึงแม้ว่าจะเป็นอินทผลัมซีกหนึ่งก็ตาม ด้วยเหตุนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน หะดีษบทนี้ได้ส่งเสริมให้เรานั้นปกป้องเกียรติยศของพี่น้องของเรา ไม่ให้เกียรติยศของพี่น้องของเรานั้นถูกละเมิด ในสถานที่ต่างๆที่มีการสนทนากันการรวมตัวกัน หรือในสถานที่ต่างๆที่มีการขีดเขียน มีการพูดคุยกันมีการพบปะประชุมกัน อิซารอไอตะมัยยักตุฟีมุสลิมินวะฟินอุลามะ ใครก็ตามที่เห็นพี่น้องของเขาถูกใส่ร้ายถูกใส่ไคถูกขีดเขียน หรือแม้กระทั่งบรรดานักวิชาการถูกละเมิด เขาจะต้องปกป้อง โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่เป็นนักวิชาการเราจะต้องปกป้อง และมีหนำซ้ำเราจะต้องปกป้องบรรดาผู้นำของเราที่เป็นมุสลิมีน ฟะอะลัยกะอันตุดาฟิอันฮุม ท่านเชคซอเลห์บินฟาวซานท่านได้กล่าวว่าจำเป็นอย่างยิ่งที่ท่านนั้นจะต้องปกป้องเกียรติยศของพี่น้องของเขา เพราะการปกป้องเกียรติยศของพี่น้องของเขาถือเป็นสิ่งที่จำเป็น และคุณค่าของคนที่ปกป้องเกียรติยศของพี่น้องของเขาอัลลอฮ์ก็จะปกป้องเขาในวันกิยามะห์ ท่านเชคซอเลห์บินฟาวซานท่านได้กล่าวในหนังสือมินฮะตุนอัลลามหน้าที่10หน้าที่351เล่มที่10ท่านได้กล่าวว่า หะดีษบทนี้ถือเป็นหะดีษที่มีความสำคัญมากบ่งบอกถึงจรรยามารยาทที่ดีงามและสิทธิ ที่อิสลามนั้น ได้ เป็นบทบัญญัติ ให้ผู้ที่อยู่ในสถานที่ชุมนุมกันหรือสถานที่รวมตัวกันเมื่อเวลาพูดคุย ถึงบุคคลที่สามพูดลับหลังนินทาลับหลัง ให้เขามีจุดยืนด้วยกับการประดับประดาด้วยกับจรรยามารยาทที่ดีงามนั่นก็คือปกป้องพี่น้องของเขา ปกป้องยังไงพี่น้อง ปกป้องระงับ บุคคลที่นินทาว่าร้ายพี่น้องของเขา คนที่กำลังแซะกำลังกินเลือดเนื้อพี่น้องของเขา นี่คือสิ่งที่เป็นวาญิบ สิ่งที่เป็นความจำเป็น ที่จะต้องปกป้อง คนที่อาธรรมและคนที่ถูกอาธรรม ปกป้องคนที่อาธรรมนั่นก็คือระงับไม่ให้เขาอาธรรมต่อผู้อื่นปกป้องคนที่ถูกอาธรรมนั่นก็คือช่วยเหลือให้เขานั้นรอดพ้นจากน้ำมือหรือคำพูดของคนที่อาธรรม นี่คือคุณลักษณะของผู้ศรัทธาเขาจะต้องปกป้องพี่น้องของเขา ก่อนอินชาอัลลอฮ์เราค่อยต่อในตอนที่89 ถือเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่เรานั้นจำเป็นอย่างยิ่ง ที่จะต้องมีจุดยืนอย่าปล่อยปละละเลย ให้บุคคลหนึ่งบุคคลใด ละเมิดสิทธิแก่พี่น้องของเขา ก็ขอปิดท้ายด้วยกับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์